ตลอดระยะเวลา 110 ปี กรมชลประทานไม่เคยหยุดนิ่งที่จะพัฒนาแหล่งน้ำและระบบชลประทานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการน้ำให้ดียิ่งขึ้น เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทยภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า น้ำสมบูรณ์ สนับสนุนการผลิต เสริมสร้างคุณภาพชีวิต เศรษฐกิจมั่นคง และได้ขยายงานไปตามโครงการชลประทานต่างๆ ทั่วประเทศ และหนึ่งในหน่วยงานสำคัญของกรมชลประทานที่มีส่วนสำคัญในการสนับสนุนภาคการเกษตร และเป็นด่านป้องกันอุทกภัยให้แก่พี่น้องประชาชนในภาคเหนือก็คือ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่แฝกแม่งัดจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเดิมแยกเป็นสองส่วนคือ 1. โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่แฝก เป็นโครงการของกรมชลประทานแห่งแรกในภาคเหนือ สามารถส่งน้ำไปยังพื้นที่การเกษตรในลุ่มน้ำปิงตอนบนได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. เขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ แหล่งน้ำที่ทำให้เกษตรกรในพื้นที่ลำน้ำแม่งัดมีน้ำใช้ตลอดปี ทั้งยังใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าและการประมงอีกเช่นกัน จากลักษณะทางภูมิประเทศที่ใกล้ชิดและการทำงานที่เชื่อมโยงกัน กรมชลประทานจึงได้รวมสองโครงการดังกล่าวเข้าด้วยกัน และตั้งชื่อโครงการใหม่ว่า โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่แฝกแม่งัด ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2528 เป็นต้นมา
โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่แฝกแม่งัด ตั้งอยู่ที่ตำบลแม่แฝกอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีแหล่งน้ำต้นทุนจากเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชน ซึ่งเป็นน้ำสาขาสำคัญของลุ่มน้ำปิงตอนบน ประกอบด้วยโครงการชลประทาน2ประเภท 1. ประเภททดน้ำได้แก่ฝายแม่แฝก หรือฝายศิริกิจปรีชา ประเภทเก็บกักน้ำได้แก่เขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชน ซึ่งเป็นโครงการชลประทานขนาดใหญ่อันเนื่องมาจากพระดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แบ่งการบริหารงานโครงการออกเป็น3ฝ่ายส่งน้ำและมีบทบาทช่วยเหลือราษฎร 5 ด้านด้วยกันดังนี้ 1. ด้านการชลประทาน ส่งน้ำช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูก ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 280,000 ไร่ ด้านการป้องกันและบรรเทาอุทกภัย โดยเก็บกักน้ำในฤดูน้ำหลากหรือฤดูฝนไว้เต็มศักยภาพความจุของเขื่อน โดยป้องกันไม่ให้น้ำท่วมตัวเมืองเชียงใหม่ ด้านการผลิตกระแสไฟฟ้าจากโรงจักรไฟฟ้าเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชน ด้านการประมง และด้านการท่องเที่ยว ซึ่งบริเวณรอบเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชน มีทิวทัศน์และธรรมชาติที่สวยงาม จึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่
ฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 3 โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่แฝกแม่งัด เป็นหน่วยงานหนึ่งของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่แฝกแม่งัด โดยมีที่ตั้งอยู่ที่หมู่ 5 ตำบลช่อแล อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ และมีพื้นที่รับผิดชอบด้านการบริหารจัดการน้ำครอบคลุม 4 ตำบลของอำเภอแม่แตง คือตำบลช่อแล ตำบลแม่หอพระ ตำบลบ้านเป้า และตำบลอินทขิน รวมพื้นที่ทั้งหมด 30,370 ไร่ นอกจากนี้ยังรับผิดชอบในการส่งน้ำและการบำรุงรักษา การจัดทำข้อมูลและแผนการบริหารจัดการน้ำ ตลอดจนการตรวจสอบความปลอดภัยของเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชน ซึ่งมีความจุ 265 ล้านลูกบาศก์เมตรอีกด้วย ฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 3 โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่แฝกแม่งัด ได้กำหนดวิสัยทัศน์เพื่อเป็นทิศทางการดำเนินงานพัฒนาและแก้ไขปัญหาในอนาคตไว้ 3 ประการคือ 1. ใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า 2. พัฒนางานชลประทาน 3. ด่านป้องกันอุทกภัย และเพื่อให้การดำเนินงานประสบผลสำเร็จ ฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 3 โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่แฝกแม่งัด จึงได้แบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบออกเป็น 4 งานคือ 1. งานธุรการ 2. งานส่งน้ำและส่งเสริมกิจกรรมต่อเนื่อง 3. งานปฏิบัติการ 4. งานซ่อมแซมและบำรุงรักษา และนอกจากนั้นยังมีหัวใจสำคัญของการดำเนินงานจนทำให้งานประสบผลสำเร็จ โดยแบ่งการดำเนินงานออกเป็น 5 ข้อใหญ่ดังนี้ 1. การบริหารองค์กรที่ดี 2. การบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา 3. การมีส่วนร่วมขององค์กรผู้ใช้น้ำชลประทาน 4. ผลสัมฤทธิ์ของงาน 5. การเข้าร่วมกิจกรรมอื่นๆ
ในด้านของการบริหารองค์กรครับเราทำครบทั้ง 4 ด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านยุทธศาสตร์นะครับ ด้านสภาพแวดล้อมนะครับ แล้วก็ด้านข้อมูล แล้วก็ด้านการพัฒนาองค์กร ในด้านของการบริหารยุทธศาสตร์นะครับ สิ่งที่เราทำก่อนเลยก็คือ การวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนของฝ่ายส่งน้ำนะครับ เมื่อได้จุดแข็งจุดอ่อนแล้วเนี่ยเราก็ไปวางแผนเป็นประการ 5 ปี เพื่อที่มา สนับสนุนจุดแข็งนะครับ หรือว่ามาแก้ไขจุดอ่อนของฝ่ายส่งน้ำของเรานะครับ ในขณะเดียวกันเราก็มองออกไปข้างนอกนะครับ ไปยังกลุ่มเกษตรกรเป้าหมายของเรา ว่าเราสามารถจะช่วยอะไรเขาได้บ้างนะครับ แล้วก็ ตัวสวัสดทั้งหมดที่ทำมานี่เองเนี่ยก็จะเป็น ตัวที่จะชี้นำ การวางแผนปฏิบัติการ 5 ปีนะครับ ในด้านของการจัดสภาพแวดล้อมนะครับ ผมคิดว่าถ้าที่ทำการเราดูดีนะครับ มีระเบียบสวยงามเนี่ยก็น่าจะเป็นสิ่งที่กระตุ้นให้เจ้าหน้าที่ของเรานะครับ มีความและกำลังใจในการทำงานนะครับ รวมทั้งพันไปถึงระบบการจัดเก็บข้อมูลการสืบค้นข้อมูลนะครับ ทุกอย่างก็จะดูดีไปหมด สิ่งที่ผมทำอยู่เสมอนะครับ ผมใช้วิธีปลูกฝัง ค่านิยมนะครับ ปลูกฝังความคิดให้กับเจ้าหน้าที่ว่าออฟฟิศก็เหมือนบ้าน ในเรื่องของการจัดทำระบบฐานข้อมูลนะครับ แม่งัดเนี่ยโชคดีนิดนึงที่ว่า เรามีข้อมูลเก่าตั้งแต่ปี 29 นะครับมาจนถึงปัจจุบัน แต่ก็ตอนผมเข้ามาเนี่ยทุกอย่างมันยังอยู่ในรูปกระดาษอยู่นะครับ เวลามาใช้จริงๆมันมีปัญหาเรื่องความคล่องตัวเรื่องความถูกต้องของเอกสารรวมทั้งการนำไปใช้วิเคราะห์ต่อนะครับ อย่างแรกเลยที่ต้องทำก็คือเปลี่ยนจากรูปเอกสารเนี่ยมาเป็นดิจิตอลไฟล์นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะนำไปวิเคราะห์นะครับ ใช้งานวิเคราะห์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Water Balance Analysis นะครับ หรือว่าจะเป็นพวก ROS หรือพวกวางแผนการบริหารจัดการน้ำนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมเน้นเลยว่าถ้าข้อมูลเราดีนะครับ แผนที่เราออกมามันจะดี แล้วก็ มันมีหลักฐานนะครับ มีหลักฐานว่าเราคิดอะไรมาจากไหนนะครับ แล้วถ้ามันผิดมันก็ผิดด้วยหลักสถิตินะครับ ในด้านของการพัฒนาองค์กรนะครับ เราเริ่มจากการปลูกฝังจิตสำนึกนะครับ เราเป็นข้าราชการนะครับ เป็นข้าของแผ่นดินนะครับ อะไรที่ทำแล้วรู้สึกว่าทำแล้วชาวบ้านอยู่ดีมีสุขทำไปเถอะนะครับ หลังจากเจ้าหน้าที่ของฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่3มีเป้าหมายเดียวกันแล้วก็คือความ อยู่ดีกินดีของชาวบ้านนะครับ พวกเขาก็เริ่มเปิดใจนะครับ เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ
มีการวางแผนการส่งน้ำดังนี้ ประการแรก จัดทำเกณฑ์การบริหารจัดการน้ำ ประการที่ 2 ตรวจสอบค่าสัมประสิทธิ์ของอาคารชลประทาน ประการที่ 3 จัดทำปฏิทินการปลูกพืช ประการที่ 4 กำหนดพื้นที่เพาะปลูกตามศักยภาพน้ำต้นทุน ประการที่ 5 สำรวจข้อมูลความต้องการใช้น้ำก่อนส่งน้ำ ประการที่ 6 จัดทำแผนการจัดสรรน้ำรายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน การเตรียมการก่อนการส่งน้ำ ประการแรก ตรวจสอบอาคารชลประทานที่อยู่ในพื้นที่ให้มีความพร้อมที่ดำเนินการส่งน้ำ ประการที่ 2 สำรวจน้ำต้นทุนที่จะส่งให้พื้นที่ในฤดูกาล ประการที่ 3 ตรวจสอบพื้นที่รับน้ำของเกษตรกรที่จะเริ่มในฤดูกาล ประการที่ 4 แจ้งข่าวสารให้เกษตรกรและผู้ใช้น้ำได้รับทราบในการส่งน้ำ ปัญหาที่เกิดระหว่างการส่งน้ำจะมี 2 ประเภท ประเภทที่ 1 เกิดจากตัวอาคารชลประทานเกิดการชำรุดเสียหาย ในขั้นตอนระยะแรกเราจะต้องแก้ปัญหาให้ทันท่วงทีกับการส่งน้ำในฤดูกาล ระยะต่อไปเราจะนำเข้าบรรจุในแผนงานซ่อมแซม ประการที่ 2 เกิดจากตัวบุคคล ดังนั้นเราจะต้องเชิญประธานกลุ่มผู้ใช้น้ำฝ่ายปกครองและเกษตรกรเข้ามาประชุมเพื่อหาข้อยุติที่เกิดขึ้น เมื่อเกิดปัญหาการขาดแคลนน้ำ ฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 3 มีการแก้ปัญหาคือจัดสรรน้ำแบบรอบเวรและแนะนำให้เกษตรกรปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อย ทางฝ่ายมีการจัดทำแผนป้องกันอุทกภัยโดย มีการจัดทำเกณฑ์บริหารจัดการน้ำในอ่าง โดยใช้ข้อมูลทางอุตุ อุทกวิทยา และข้อมูลต่างๆที่เก็บไว้ มาวิเคราะห์ร่วมกับการจัดทำรูเคิร์ฟเพื่อให้การบริหารจัดการน้ำในอ่างอยู่ในเกณฑ์ปกติ ทางฝ่ายมีการจัดทำข้อมูลบัญชีอาคารชลประทานทุกอาคาร ทำให้ทราบว่ามีอาคารชลประทานตัวใดเกิดการชำรุดเสียหาย ก็จะดำเนินการจัดเข้าแผนงานซ่อมแซมและปรับปรุงต่อไป ที่ผ่านมาจะเป็นเรื่องความล่าช้าในระบบการขอตั้งงบประมาณ เพื่อซ่อมแซมกรณีเร่งด่วน ซึ่งบางทีต้อง ขอตั้งงบประมาณล่วงหน้าเป็นปีแต่กรมชลประทานก็แก้ไข โดยการใช้งบประมาณ1โครงการ1ล้านบาท ซึ่งสามารถแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดอยู่แล้ว ทางฝ่ายได้ทำการบันทึกผลการส่งน้ำ ที่เกิดขึ้นจริง โดยเปรียบเทียบกับแผนการส่งน้ำที่วางไว้ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรและเกิดข้อผิดพลาดอะไรเพื่อนำมาใช้ในการวางแผนสำหรับฤดูกาลต่อไปรวมถึงการจัดทำข้อมูลผลผลิตและรายได้ที่เกษตรกรได้รับจากการใช้น้ำชลประทานนอกจากนั้นเรายังลงพื้นที่พบเกษตรกร เพื่อให้ทำแบบสำรวจความพึงพอใจเกี่ยวกับการทำงานของฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่3อีกด้วย ในปีที่ผ่านมาฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่3สามารถส่งน้ำให้พื้นที่เพาะปลูกได้ ตรงตามแผนที่กำหนดไว้ ทำให้เกษตรกรมีผลผลิตและรายได้ตามความต้องการ และพึงพอใจต่อการบริหารจัดการน้ำของเรา
เรามีวิธีการเสริมสร้างให้องค์กรเข้มแข็ง โดยมีการสื่อสาร ให้กับกลุ่มผู้ใช้น้ำ โดยมีการประชุม และแจ้งผ่าน ทางวิทยุเสียงตามสาย ให้กับชุมชนแต่ละชุมชนแต่ละหมู่บ้าน ของในพื้นที่ฝ่ายส่งน้ำ และมีการ สนับสนุน เงินทุนด้านโครงการ1 ล้านบาท ต่อ1โครงการและมีการนำคณะกรรมการกลุ่ม ไปศึกษา ดูงาน ต่างพื้นที่ต่างโครงการเพื่อนำมาปฏิบัติงานในพื้นที่ของฝ่ายส่งน้ำที่3ให้เข้มแข็งต่อไป เมื่อเกิดปัญหากรณีข้อพิพาทในการส่งน้ำ เราส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ร่วมกันฟัง ปัญหาที่เกิดขึ้น และหาทางแก้ไข อย่างเป็นธรรม มีการจัดทำแผนที่แสดงขอบเขตของกลุ่มและให้ความรู้กลุ่มในด้านการบริหารจัดการน้ำและคัดเลือกสมาชิกกลุ่มไปศึกษาดูงานนอกสถานที่ประชุมใหญ่ สมาชิกสามัญประจำปี ปีละ2 ครั้ง ร่วมกับองค์กรผู้ใช้น้ำสำรวจความเสียหายเป็นประจำ ช่วยกันขุดลอกคูคลองปีละ2 ครั้งสิ่งที่สำคัญที่สุดเราต้องช่วยกันปลูกฝังความคิดที่ว่าอาคารชลประทาน เป็นของพวกเราทุกคน ตรวจสภาพน้ำในเขื่อน 2 เดือนครั้ง และรณรงค์ให้เกษตรกรในพื้นที่ เขตส่งน้ำที่ 3 ใช้เกษตรอินทรีย์ชีวภาพเพื่อให้ลดเลิกสารเคมีในพื้นที่ใช้กังหันน้ำเพื่อ เพิ่มออกซิเจนในน้ำทำให้น้ำมีคุณภาพที่ดีขึ้น
การดำเนินงานของฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่3ครับในปีที่ผ่านมาเนี่ย เราเน้นการดำเนินงานตามภารกิจหลักของกรมชลประทานนะครับ ด้านแรกก็คือการพัฒนาแหล่งน้ำนะครับเราก็มีการ จัดตั้งแผนปฏิบัติการ5 ปีนะครับ ทั้งแผนปรับปรุงและแผนซ่อมแซมนะครับ ให้สอดคล้องกับความจำเป็นในพื้นที่นะครับ ส่วนด้านการบริหารจัดการน้ำให้ทั่วถึงเนี่ยเราพยายามใช้การมีส่วนร่วมของราษฎรนะครับมาช่วยเจ้าหน้าที่เราซึ่ง อัตรกำลังเราค่อนข้างน้อยละใช้ชาวบ้านมาช่วยปฏิบัติงานนะครับ แล้วก็ ด้านที่สำคัญที่สุดด้านหนึ่งก็คือด้านการ ป้องกันอุทกภัยนะครับเขื่อนแม่งัดเนี่ยเป็นเขื่อนใหญ่เขื่อนเดียวลุ่มน้ำปิงตอนบนนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยที่น้ำท่วมเชียงใหม่เนี่ยเราเก็บกักน้ำไม่ได้ทั้งหมดนะครับไม่ได้ส่งน้ำลงไป ในช่วงที่วิกฤตเลยนะครับ ถ้าไม่มีเขื่อนแม่งัด ปีที่แล้วเนี่ย เชียงใหม่หนักกว่านี้นะครับ ในด้านคุณภาพการให้บริการนะครับ เราให้ความสำคัญกับความพร้อมความสมบูรณ์ของอาคารชลประทานนะครับที่ต้องไปให้บริการกับชาวบ้านนะครับสิ่งที่ตามมาก็คือความพึงพอใจของชาวบ้านนะครับ และนอกจากนั้นเนี่ยด้วยความที่เราเป็นเขื่อนขนาดใหญ่นะครับซึ่งเก็บกักน้ำไว้ใช้ในลุ่มน้ำปิงตอนบนทั้งหมดซึ่งเอาไปใช้ทั้งด้านเกษตรทั้งด้านการประปานะครับคุณภาพน้ำสำคัญนะครับเรามีการให้ความสำคัญกับคุณภาพน้ำนะครับ มีการเข้าไปตรวจวัดนะครับทุก2 ครั้งนะครับปีละ2 ครั้งแล้วนอกจากนั้นเราก็ยังพยายามดำเนินกิจกรรมต่างๆนะครับเพื่อให้ราษฎรได้ตระหนักถึงคุณภาพน้ำที่ดีนะครับ ในส่วนของประสิทธิภาพการปฏิบัติราชการนะครับในส่วนของงานก่อสร้างงานปรับปรุงบำรุงรักษาโครงการเนี่ย ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ทำได้ตามตัวชี้วัดที่กำหนดนะครับเพราะว่าเราก็อาศัยการวางแผนร่วมกับการประชาสัมพันธ์ที่ดีนะครับ และในส่วนด้านการบริหารเนี่ยเราก็พยายามบริหารภายใต้ฐานข้อมูลที่เรามีนะครับที่เราเก็บไว้เอามาประยุกต์ใช้ในพื้นที่นะครับรวมทั้งพยายาม หา ข้อมูลวิจัยนะครับหรือว่าการศึกษาวิธีการใหม่ๆเพื่อมาประยุกต์ใช้นะครับให้การบริหารงานของเราเนี่ยไปในแนวทางที่มี ประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ส่วนในเรื่องของกฎระเบียบเนี่ยก็เราก็มีกฎระเบียบที่บังคับเราไว้ว่าเราต้องทำอะไรนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็พยายามจะใช้หลักการใช้วิธีการยืดหยุ่นนะครับ ผ่อนหนักผ่อนเบานะครับเพื่อให้ไปได้ทั้งในระดับพื้นที่แล้วก็ในระดับ ผู้รักษากฎระเบียบนะครับของราชการครับ ในด้านการพัฒนาองค์กรนะครับ เรามุ่งเน้นจริงๆ2ด้านนะครับด้านแรกคือ ด้านของฐานข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนของการเก็บข้อมูลหรือว่า เป็นด้านขั้นตอนของการรวบรวมข้อมูลนะครับจัดไว้เป็นหมวดหมู่เพื่อให้ง่ายต่อการนำไปใช้นะครับ ด้านที่2เนี่ยหลังจากข้อมูลเราค่อนข้างเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วเนี่ยเราต้องพัฒนาบุคลากร ให้ขึ้นมารองรับกับเทคโนโลยีที่เราจะใส่ไปให้ได้นะครับอีกด้านหนึ่งที่สำคัญมากก็คือด้านของขวัญกำลังใจของเจ้าหน้าที่นะครับ ผมพยายามให้เจ้าหน้าที่ผมรู้สึกว่า ดีใจและภูมิใจที่ได้ทำงานเป็นชาวชลประทานนะครับ ได้ทำงาน ส่งน้ำให้ชาวบ้านเห็นชาวบ้านมีความสุขนะครับแล้วก็ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า ได้ทำงานรับใช้เบื้องพระยุคลบาทบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
กิจกรรมในโครงการของเรานะคะมีอยู่มากมายหลายกิจกรรม ทั้งเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำการสร้างความสัมพันธ์ในหน่วยงานชุมชนและสร้างประโยชน์ในพื้นที่ เช่นการอนุรักษ์ทรัพยากรแหล่งน้ำซึ่งทางฝ่ายส่งน้ำได้ดำเนินการร่วมกับ2หน่วยงาน คืออุทยานแห่งชาติศรีลานาองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเป้าซึ่งในกิจกรรมที่เราได้ทำนั้นได้ดำเนินการตรวจแพ2 เดือนต่อครั้ง และได้ดำเนินการให้เรือนแพติดตั้งถังบำบัดไขมัน และถังบำบัดน้ำเสียก่อนที่จะปล่อยของเสียลงสู่แหล่งน้ำซึ่งทางฝ่ายของเรา เล็งเห็นแล้วว่าการดำเนินการของในกิจกรรมดังกล่าวจะเป็นการส่งผลให้คุณภาพน้ำนั้นดีขึ้นอย่างยั่งยืนค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยการทำเกษตรกรรม ปีหนึ่งทำครั้งเดียว บางปีก็ฝนทิ้งช่วงก็เกือบจะไม่ทำก็มี ที่เขามี เงินทุนหน่อย ก็ซื้อเครื่องสูบน้ำต้องอาศัยใกล้แหล่งน้ำอย่างแม่น้ำปิงอย่างนี้เป็นต้น เหมือนน้ำที่ตามลำห้วยเนี่ยถ้าหน้าแล้งมันจะไม่มีอะไรเลย ปลูก ได้ฤดูเดียว หลังจากชลประทานเข้ามาสร้างเขื่อนแม่งัด เกษตรกรในพื้นที่นี้เคยทำนาปีละครั้งหรือเกือบจะไม่ได้ทำเลย กลับได้มาทำนา5 ครั้งต่อ2 ปี
ตั้งแต่ กรมชลประทาน ทำคลองมาถึงหัวไร่ปลายนาของเรา แล้วก็ เราก็ได้ปลูกพืชตลอดปี พืชหลายๆอย่างเช่นข้าวข้าวโพดพริกมะเขือสารพัดอย่าง ฐานะเกษตรกรก็ดีขึ้นทุกท่านทุกคน เพราะว่าน้ำสะดวกสบายแต่ก่อนไม่ค่อยมีน้ำแล้วก็พืชผลก็ไม่ได้ผลผลิตเท่าไหร่ตั้งแต่น้ำเข้ามาถึงหัวไร่ปลายนาเราก็สะดวกสบายฐานะ พวกเราก็ดีขึ้นทุกๆคนเลยครับขอขอบคุณทางเจ้าหน้าที่กรมชล และสบ3ขอบคุณมากๆเจ้าหน้าที่ทุกคนเลยนะครับขอบคุณครับ
ถ้าจะพูดถึงปัจจัยที่ทำให้ฝ่ายส่งน้ำประสบความสำเร็จนะครับ ในเบื้องต้นก็คงจะเป็นการปฏิบัติตามเกณฑ์การพัฒนาคุณภาพฝ่ายส่งน้ำที่กรมกำหนดนะครับ แต่ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ยผมว่า มันอยู่ที่ทัศนคติการทำงานนะครับของทั้งตัวหัวหน้าฝ่ายเอง ตัวเจ้าหน้าที่ในฝ่ายรวมทั้งกลุ่มเกษตรกรนะครับคือที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อความอยู่ดีกินดีของเกษตรกรนะครับ และที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งก็คือ เขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนเนี่ยนะครับเป็นเขื่อนอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ ในพระราชดำรินะครับ สิ่งที่ผมบอกกับเจ้าหน้าที่อยู่บ่อยๆก็คือว่า ท่านเหนื่อยมาเยอะแล้วมาถึงเวลาที่เราทำอะไรเพื่อท่านได้บ้างหรือว่าแบ่งเบาภาระพระองค์ท่านได้บ้างก็ควรจะทำ และผมว่าทุกวันนี้นะครับทั้งเจ้าหน้าที่เองทั้งเกษตรกรในพื้นที่เองตระหนักและเข้าใจในประเด็นเหล่านี้ได้ ดียิ่งนะครับ ถึงทำให้ฝ่ายได้ประสบความสำเร็จในการทำงานนะครับ
และด้วยความทุ่มเทในการทำงานด้านชลประทาน เพื่อให้ทุกพื้นที่การเกษตร รวมไปถึงเกษตรกรมีน้ำใช้อย่างทั่วถึง ทำให้ฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 3 โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่แฝกแม่งัด จังหวัดเชียงใหม่ ได้รับรางวัลชนะเลิศ การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษา ประเภทโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษา ประจำปี 2555 จากนายเจษฎาแก้วกัลยา ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2555 ฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 3 โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่แฝกแม่งัด จังหวัดเชียงใหม่ ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องการวางแผนงาน การปรับปรุงคุณภาพน้ำ และการบริหารจัดการน้ำชลประทาน ให้มีประสิทธิภาพอย่างสม่ำเสมอมาโดยตลอด เพื่อให้ทุกพื้นที่การเกษตรมีน้ำใช้อย่างทั่วถึงและเป็นธรรม พร้อมกับเป็นต้นแบบในการบริหารจัดการน้ำให้มีประสิทธิภาพ และเกษตรกรได้รับประโยชน์สูงสุด เพื่อให้งานชลประทานเป็นงานเพื่อเกษตรกรไทยอย่างแท้จริง